ก็ได้กินไม่หมดก็ไม่เป็นไร
มันก็หูตัว มันก็หูตัว
อะ
ขันเมามากนั่น เดี๋ยวก็แบกอีก เพลงกูเริ่มเนื้อเริ่มหยังไปอีกมันก็สิมั่วซั่วอยากอายเขา เอาสิเดี๋ยวบ่ล่ะ เพื่อเพื่อนเพื่อเพื่อนได้บ่ล่ะ
ไม่
เอามากินกันเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
นะโมพุทธายะ
มาผมรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทผมครับ เจ๊จำไว้เด้อจำจำไว้
จะไปว่าเจ เจ๊ขอบคุณนะ
ไม่ไม่
มากขอบคุณนะครับเจ๊
เจ๊ แก้วนี้พันหนึ่งร้อยบาทน้ำแข็งก้อนเดียวอีก
โอ้ย
หยุด
เอาปะล่ะ เอาไหม
ไม่ สูน้ำแข็งก้อน
ท่านทำไปกินอะไร
ผมชอบกินแบบเบียร์เยอรมันอยู่แล้วครับ
มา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 
no no
มา
สูสู
มา มา โอ้ยกูออกมาแล้วเนาะ เฮ้ยแล้วช่วยช้างชนแก้วกันดีกว่ามานานๆทีช่วยช้างชนแก้ว ช้างมาถือว่ามึงตัดผมมาใหม่พี่จะเลี้ยงฉลองมึง
ฮะ
เลี้ยงฉลองมา
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวผมผมหมดแก้วผมได้อะไรเนี่ย
ฮะ
ได้เงินหนึ่งพันบาทผมไม่ไปเลย
ผมได้อะไรเนี่ยหมดแก้ว หนึ่งพันบาท
บอแมน บอแมนบอแมนไอ้เก็บก่อน อ่ะเบิดแก้วมึงได้ใจไอ้ก็ป่ายเต็มๆเลย ถึงแม้ทุกวันนี้ใจมันซื้อใครไม่ได้ก็ช่างแต่ว่าไม่เป็นไรได้ใจไอ้ก็ป่ายเต็มๆเลยน้องมึงสุดยอดดิหลีถึงสอดในวงเลย
จบละ
โอมกับโอมเถอะโอมกับซ้ำนั่นนะโอมนั่น มา
อ่ะ
น้องจีซะน้องมันกินทั้งทีเอาให้น้องมันสักร้อยไป ฮะ ร้อยหนึ่งน้อง มานี่
ไม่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  ไม่ไม่ กูไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยเบียร์ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตอนไหนเนี่ยครับเอาตอนไหนเนี่ยเอาตอนไหนเนี่ยหมดตอนไหน
เอาอะไรนะ เอาไหนเอาไหน
เอาเลยไหม
เฮ้ยมึงกินก่อน
อ่ะเอา
กินก่อนเช้ามึงกินก่อน อย่าไปให้คนอื่นกิน มันเสียความเป็นไปไปโอริโอ
เกิดขึ้นมาแล้วจะมันมันยาก
จะเป็นมันเอา
หมดแล้วครับ
มาสร้างเบิร์มาสร้างเบิร์แล้ว ไอ้ช้างเก่งมากช้างเป็นน้องรัก เกิด ถือว่า เกิดขึ้นมาที่จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนละปัญหาต่างๆสุขทุกข์ปากลาวตาเวลาแต่ไปไปอาจะจำเจอเททุ่มตึงเททุ่มตึงเททุ่มตึงเทตึงตึงอะไรตึงตึงตึง
ตึงตึงตึง
ตึงเท
ไปแต่ไปไปไอ้โกอินเตอร์ก็เปิดอินเตอร์เอาโกอินเตอร์
อมตึงตึงก็จะโกตันแต่ละต้นแต่ต้มเต็น ต้นตะตะต้นตันต้มตาดาดาตุ้มตาดาตาดาตันต้มตา
ตำปาตำปาตำหัว
เอาเดินเดินชมเจอชมลมแท็กซี่เจ้ากะเอาคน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 
เอา รับสาหร่ายจากแม่หน่อยนะจะเหนื่อยแล้ว
สลายแม่ กับแก้ม กับแก้มเล่นไฟคืนนี้แหละมา ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับนี่เดี๋ยวกินด้วยกันเลยนะครับนี่ ไปไปมาไปไป
แบบแบบแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเอ่อมาทำงานเหมือนมาพักผ่อน
ไปไป ทำไมฮะ ทำงานเหมือนมาพักผ่อน
ใช่เหมือนมาเที่ยวร้านเหล้า
ฮะ ไม่ได้มาเที่ยวร้านเหล้าไม่ในความคิดพี่นะ กูมางานคู่ตอนไหนเหมือนกูมาโดนมอม
จากใคร
ไม่ใช่ เอฟ ซี นะ
จากใครครับ
ไอ้นี่ อ้าวขอบคุณแม่แล้วเนี่ยนี่ เออสาหร่ายคุรุบุตะ เฮ้ย อ่ะพี่อย่าเพิ่งเกิดนะอย่าเพิ่งเกิดนะแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน เชื่อลืมลืม อ่ะนี่อ่ะแก้มแก้มไปก่อนค่ะ ฮึบฮึบฮึบเออกินละฮึบกินละฮึบกินละ
มันเป็นเพราะหนังไก่ทอดนี่แหละ
เออ เฮึบไปเฮึบ
มันเลยทำให้อ้วนออกมาแบบนี้
เฮึบไปเฮึบไปเออ ยอด
หนังหนังไก่จะหมดแล้วสั่งเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่มนะหนังไก่นะใครมีหนังไก่เอาขึ้นมาบนเวทีนักดนตรีหิว นี่ ฮะ เฮ้ยเอาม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 า ขอบคุณครับสั่งกินเต็มที่เลยน้องักินเต็มที่เลย
ขอบคุณคร บ
ไม่
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
มาอีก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 
มาอีกมาอีกสั่งมึงเต็มที่มึงเต็มที่เต็มที่
เฮ้ย
ประเด็นคือแกแกพกใส่กระเป๋ามาด้วย
บอบอ ไม่ไม่ไม่ ทำไมไม่ให้หมดตั้งแต่ทีแรก นั่นน่ะนั่นน่ะบอกโอ้เฮียเบิด
ไหน โอ้ตายแล้ว
ห่อมากินเองความเลยเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้คิดหลายเลยเฮ้ยมันนี่
เป็นยัง
ให้นางไก่มางี้คิดเยอะคราวนี้คิดเยอะเลย
เอาทำไมครับ
ไอ้ช้างอ้วนทำไงวะ
เอ้ย เรื่องเรื่องแบบนี้ไม่ไม่น่านะไม่น่า ไม่น่า
สัญญากับผมมาสี่ปีมันว่ามันจะออกกำลังกายมันไม่ออกกำลังกายเลย
แหมเหมือนเหมือนกันกับสัญญาว่าจะไว้ผมเลยพี่
กูเคยไว้แล้วช้าง กูนึกว่าคนจีนที่โกนหัวข้างหน้าน่ะ อ้าว ถือสบายหอมปากหอมคอครับพี่น้องครับไหนใครอยากสนุกกับพวกเรานุกปายลอนุรัตน์ยกมือ